สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื่อนี้ส พาโชคก็อยู่ที่วัดกุดแห่ครับ มื่อนี้พระอาจารย์ A ครับเพิ่นมาที่วัดกุดแห่ครับ แล้วก็มานั่งขอครับตอนนี้น่าสิได้แล้วครับพี่น้องเขาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันครับ ว่าเพิ่นได้ตัวใดที่แรกเพิ่นว่าบ่ายโมงครับ ตอนนี้ก็เห็น YouTube เฮือกันเข้าไปแล้วแสดงว่าได้แล้วครับพี่น้องตามส พาโชคมาครับ ไปเบิ่งน้ำกันว่าอาจารย์ A เพิ่นได้ตัวใดมื้อนี้ครับ เมื่อนี้ละเมื่อเฮาสิโชคดีพระอาจารย์เอไปขอสายได้ได้หันครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้เต็มเต็มครับ หกเก้าครับแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นเน้นบนครับหกเก้าครับ ตอนนี้เฮาไปเบิ่งน้ำกันว่าได้ตัวใดครับพี่น้องครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับไปเบิ่งน้ำกันครับ ใจเย็นๆครับพี่น้องว่าต้องใจห้อนครับ ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว เบิ่ง
เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งตอนนั่งสมาธิตอนทำพิธี
ตัวใดก็ครับที่พระอาจารย์เป็นเห็นครับ
หาหาเห็นเห็นตัวเดียว
เห็นหาตัวเดียว
มันมันขาวขาวกัน ตัวนี้
มันหยังข้างนั้น
อาจารย์ขอเสียงนะครับเห็น
ข้างข้างหน้ามันเป็นเลข คือ บนหนึ่งกับเจ็ดอ่ะ อืม
โอ้บนหนึ่งกับเจ็ดอ่ะที
ถ้าตัวหลังเห็นเห็นชัดตัวนี้ตัวนี้เห็นชัดเห็นเป็นหา
เห็นเป็นหา
เห็นหาชัดเนาะค่ะ
ห้าชัด
เห็นหาชัดครับพี่น้องเดี๋ยวรออีกว่าสั่นอาจารย์แล้วว่า ตอนนี้ต้องรอขันน้ำมนต์บ่อาจารย์
แม่น หนักไรนั่งไว้
ครับครับครับ ที่เห็นชัดแต่ หาครับ อาจารย์เพิ่นเห็นหาชัดแต่ว่าตัวหนานี่บ่หาบ่หนึ่งกับเจ็ดว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้องครับ
ล่างล่างล่างขาวไปเลย เห็นตัวเดียว
ค่ะก็ฟังเบิ่งขันน้ำมนต์น้ำพระอาจารย์
ขณะนี้
มันหาที่มาก เนาะมันหาที่มากบ่
ผมก็ว่าคิดว่า
มันหาที่มาก หาเห็นตัวเดียวแต่ว่าตัวหนึ่งมันเป็นว่าหัวเจ็ดหรือหนึ่ง
โอ้ครับ
อืม
ถ้าถ้าหาชัดครับ
หาชัดหาชัด
ห้าชัด
ก็แบบมันก็ขาว ขาวล่างไปเลยเป็น
ไม่รู้ว่าเจ็ดหรือหนึ่งครับ
แมน
บ่เจ็ดกับหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
มาหูว่าเจ็ดหรือหนึ่งแต่ว่าเลขท้ายเลขสุดท้ายเลขตัวเนี่ยมันมันเป็นเลขหา
รู้ตัวสุดท้าย
ตัวตัวรักหน่วยตัวสุดท้าย
ตัวหลักหน่วยใช่ไหม
แมน เลขหาแล้วก็ขาวขาวขาวไปขาวไปก็ เศร้าแล้วมันก็นั่งแล้ว มันหนีหรือไหม
อืม
แต่ว่าหายั่งอยู่หาหาเห็นชัด
อืม
ใครเลขเจ็ดหรือเลขหนึ่ง
ตัวไหน
เป็นเลขเจ็ดหรือเป็นเลขหนึ่งตัวนี้เลย
มันขีดมันอย่างซีแล้วมันก็หายไปเลยมันก็เลยขีด มันขีดจังซี่
อืม
อันนี้เป็นหามันกำลังสิไปเลยกันล่ะมัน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 อันนี้เป็นหาแล้วนี่
อืม
แต่อันนี้มันกำลังสิขึ้นขึ้นมันก็ไปเลย
เอาสมมติให้อาจารย์เขียนให้นะครับ
สมมติปากกานะครับเด้อ
จังสิชัดเจน เออให้เราเขียนให้เบิ่งว่ามันน่าสิเป็นจังไดนะ
ท่านบอก
เดี๋ยวรอสักพักเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อาจารย์เขียนให้เบิ่งได้อค่ะ
นะครับเด้อพระอาจารย์เป็น
เป็นจังซี่มันเป็นจังซี่
โทษนะครับอาจารย์
ในนั้นก็
ดูสูงกว่าอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวไปเห็นครับ
อืม
อันนี้มันขึ้นมาจังซี่
เห็นครับเดี๋ยว
แล้วมันก็จางไปเลยอืม
หาไทยเนาะค่ะ
มันขึ้นมาจังซี่นี่
หาไทย
แล้วก็จาง
จางหายไปเลย
โอ้โหมันสิขึ้นมันสิลงไหม
สิลงหรือสิขึ้น
เป็นหาไทยนะครับ
หนึ่งค่ะ
รอเบิ่งน้ำตาเทียนน้ำเนาะค่ะ
รอเบิ่งน้ำตาเทียนเด้อ
เพราะว่า
มันยังได้ก็เป็นเป็นหนึ่งแหละเนาะเป็นแนวอื่นบ่ได้กันตรงๆสิ
แต่อาจารย์ก็ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิขึ้นไปข้างบนหรือว่าสิลงข้างล่างเนาะค่ะ
รอเบิ่งตอนพิธีอีก
ค่ะ แต่แน่ๆนี่วิ่งหา
เพิ่นให้หามาไว้เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วล่ะ
หนึ่งหาตัวนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับเน้นเน้นหานะครับชัดเจนนะครับ
ชัดเจน
มันตัวนี้แหละตัวนี้บ่เห็นมันหูเป็นหยังบ่บอกบ่ได้บอกว่าได้ดอกอันนี้มันบ่ฮู้
เพราะเพิ่นขีดจังซั่นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมันขาวไปเลยมันขึ้นมาปั๊บแล้วขึ้นกำลังจะเป็นเส้นขาววึดออกไปอ๋อ อันนี้ก็หายหาย
ขันน้ำมนต์เบิ่งก่อนมันมันสิโตที่ว่าเขียนหามันสิ
โอ้เหรอ
น้ำมนต์
เป็นเลขหาไทยนะครับท่านผู้ชม
อืมหาไทยเป็นหาไทยมันเป็นหาอังกฤษ
หาไทยครับผม
หาไทย
ส่วนมากเด็กสมัยเก่าสิเป็นแบบนี้หมดเนาะ
เป็นปูมันบ่
ครับเป็นปู
ค่ะ
ปูสมัยเก่าคนปูสมัยเก่า
ปูกุดแห่ค่ะ
ปูพุ่มเพิ่นค่ะ
พุ่มปูกุดแห่ค่ะค่ะอาจารย์
ปูปูกุดแห่นี่ป้ายเพิ่นป้ายปูกุดแห่นะครับเออปูกุดแห่เป็นสถานที่ของเพิ่น
เป็นมักสิบางตัวนี้นะครับเมื่อที่ผ่านมาผมว่านั่งกับเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า
บ่ให้ก็บ่ให้มันแล้วเนาะ
ยังว่าครับโอ้ยถามว่าให้หนึ่งหกเก้าแต่
เขาเตรียมตัวไว้เฮ็ดขันน้ำมนต์นี่ครับผม
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิ
มันสิให้ทางขันน้ำมนต์นั่นล่ะ
ได้หาตัวเดียวครับ แต่ว่าตัวหนึ่งคือจังหนึ่งนี่แต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้ายืนยันครับ คือยืนยันที่สุดก็คือหาครับ
เที่ยงกว่าค่ะ
อาจารย์เป็นแบบนั้น
นั่นบ่
เห็นเป็นตัวเลข
จักโมงแล้ว
แล้วเพิ่นเอาไปสวดเด้อพระอาจารย์เด้อ
เที่ยงกว่า
ของดีเพิ่นเอาไว้สวด ให้พระอาจารย์สวด
ผมเลย
เอามีหมดครับของมานำกันนี่
ไปแบ่งกันเอา
วันนั้นก็เป็นของหลวงพ่อ
เอามาให้พระอาจารย์เพิ่น
ไม่ให้พระอาจารย์สวด
สวดให้
สวดไปในโชคลาภ
มีก็เอา
เป็นเลขนั่นล่ะมันก็คาถาโชคลาภนี่ล่ะ
ซอยกันตัว ครับอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องปัจจัยที่ซื้อ นั่นน้ำเพิ่นเด้อนั่นที่เฮาได้ซื้อแล้วผู้ใดผู้ละหาผู้ละสิบว่าท่านได้ใส่ก็เอาใส่เด้อ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมกับพิธีการตอนนี้ก็ได้หาครับเบื้องต้นได้หามาตัวหนึ่งครับ แต่ว่ามีขีดหนึ่งน่าสิเป็น หนึ่งแต่อาจารย์เราก็บ่กล้ายืนยันที่แน่ๆก็ได้หาเป็นน้ำจิ้มครับพี่น้อง เอาหาไว้ก่อนเด้อครับท่านผู้ชมครับ ห้ามาแล้วหนึ่งตัวครับจังใดพี่น้องก็ล่ออีกล่อขันน้ำมนต์ครับ ล่อขันน้ำมนต์อีก ครับ ห้านี่ได้แล้วครับตัวหนึ่ง คันพี่น้อง คิดว่าตัวที่ขีดนั่นเป็นหนึ่งก็เอาหนึ่งใส่ก็ได้ครับพี่น้องครับเอาหนึ่งใส่ก็เป็นหนึ่งหาท่านที่ครับ เอาหนึ่งใส่ครับเอา จังใดพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับพี่น้องครับ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็มั่นใจแล้วละครับหานี่ครับ หานี่เน้นให้แล้วครับหานี่มาแน่นอนครับหา อาจารย์เราว่าหามาแน่นอนเพราะเพิ่นซื้อซื้อกับปูแล้วว่าปูกุดแฮ ปูกุดแฮขีดเส้นใต้ให้หามาสัน หามาแล้วครับได้หามาแล้วแน่นอน พี่น้องมักชอบกับเอาเอาอาจจะเป็น เอาไปลงทุนน้อยมือนี้ก็ได้เด้อครับหาหาตัวใส่เอาครับ เอาสิบหาแล้วครับเอาหนึ่งหาใส่รถครับ อันพี่น้องสิลงทุนห้าน้อยมือนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะชัดเจนแล้วเนาะครับเลข ที่เพิ่นไห้บางหนึ่งนะครับที่เลขที่พระอาจารย์เพิ่นนั่งครับ เพิ่นนั่ง ก็ได้ หาร้อยมากครับหานี่มาหยุดนิ่งครับแต่ตัวหนึ่งหันขีดคือจังสิเป็นหนึ่ง แล้วก็สักพักนึงก็หายไปว่าสันเพิ่นว่าเป็นสีขาวไปเลยว่าสัน แต่มั่นใจคือหาครับพี่น้องครับ แต่ว่าสพระโชคก็คิดว่าเออหนึ่งน่าจะมาอยู่ครับเพราะว่า เลขติดของสพระโชคมันมีหนึ่งครับงวดนี้มีหนึ่งกับเก้าเด้อพี่น้องครับเลขติดของสพระโชค คลิปกับพระท่านได้ออกครับสิออกเมื่อนี้แหละครับ หลังจากนี้ไปก็สิไปออกคลิปอยู่ครับ สูตรคำนวณของสพระโชคงวดนี้มีหนึ่งกับเก้าครับ วิ่งหนึ่งครับพี่น้องงวดนี้ งวดสิบหกสิงหาคมครับเด็กเด่นของสพระโชคมีหนึ่งกับ เก้าครับ เดี๋ยวสิทำคลิปออกเมื่อนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สำหรับตัวเลขที่สำคัญก็คือหาครับ เน้นหาครับพี่น้องครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้ครับ เลขปู่กุดแห่ครับมือนี้พระอาจารย์เอเพิ่นมานั่งสมาธิขอ ซึ่งอันดับแรกครับนั่งสมาธิได้หาตัวเดียวครับที่เน้นๆก็คือหาตัวเดียวที่แรกนึกว่าจะเป็นหนึ่งแต่ว่าบอ บ่ชัดเจนพระอาจารย์เพิ่นก็เลยเน้นหาตัวเดียวครับพี่น้องครับเอาอย่างไหนพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ